ช่วยเก ทั่วท้องทะเล ริมนางห้องหุ่งขจรควายความนาทีหัวใจแบมบีห้ามกิ่มบางงอน ผู้มาพับพอมีนามกรพระอภัยมณี ทั้งโชยกันผูกสัมพันธ์นานมา ทุนธรรมชาต่างคันพระไม่เจอเงินดีหันหาย นานมาเป็นเวลาหลายปี ขอจูบก้าวไว้ อยู่กับจูชิชอนิชา อยู่กับยวงดา ให้หาหกขวบอวบอัน มีเพื่อนยากเทียบกัน ผูกสัมพันธ์
ม้านิลมังกร
นานา
ม้านิลมังกรฤทธิ์กล้า
หนูอีกทีที่ดิดพร้อมด้วย